เดียการพัฒนาเส้นทางคมนาคมพลังงานร่วมกับจีน และขณะเดียวกันก็ยังคงความสัมพันธ์ทางยุทธศาสตร์กับสหรัฐในด้านเทคโนโลยีและความมั่นคง แผนนี้จึงไม่ได้เป็นเพียง นโยบายต่างประเทศ แต่เป็นการวางหมากระยะยาวที่สะท้อนถึงการเติบโตของไทยในฐานะผู้เล่นระดับภูมิภาคที่มีอิทธิพลสูงขึ้นเรื่อยๆ สิ่งที่ทำให้โลกช็อกคือไทยเลือกเปิดโครงการ โครงข่ายอัจฉริยะพลังงานใหม่ ที่จะเชื่อมโยงระบบไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์และพลังงานลมเข้าด้วยกันทั่วประเทศ โดยใช้เทคโนโลยีควอนตัมคอมพิวเตอร์และปัญญาประดิษฐ์บริหารจัดการพลังงานแบบเรียลไทม์ เป้าหมายคือการทำให้ประเทศไทยเป็นประเทศแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่สามารถผลิตและจัดเก็บพลังงานสะอาดได้เพียงพอต่อความต้องการในประเทศ และส่งออกพลังงานไปยังประเทศเพื่อนบ้านได้ภายในปี สองพันสามสิบ โครงการนี้ได้รับความสนใจจากยุโรปและตะวันออกกลางอย่างมาก เพราะถือเป็นต้นแบบขององค์การเปลี่ยนผ่านพลังงานที่เป็นอิสระจากเชื้อเพลิงฟอสซิลอย่างแท้จริง ในขณะเดียวกันไทยยังเปิดตัว ยุทธศาสตร์เศรษฐกิจทางทะเลใหม่ ที่มุ่งเปลี่ยนพื้นที่อ่าวไทยและทะเลอันดามันให้เป็นศูนย์กลางโลจิสติกส์พลังงานและการขนส่งระดับโลก เส้นทางเดินเรือใหม่ที่ไทยกำลังผลักดันจะช่วยย่นเวลาในการขนส่งสินค้าระหว่างมหาสมุทรอินเดียกับแปซิฟิกได้กว่าครึ่งหนึ่ง เมื่อเสร็จสิ้นไทยจะกลายเป็น ประตูยุทธศาสตร์แห่งเอเชีย ที่ทุกประเทศต้องผ่านผลลัพธ์คือการขยายตัวขององค์การลงทุน การค้าระหว่างประเทศและการสร้างงานขนาดใหญ่ทั่วประเทศ นอกจากเศรษฐกิจไทยยังเน้นการสร้างความมั่นคงทางเทคโนโลยี ด้วยการพัฒนาอุตสาหกรรมอวกาศและระบบดาวเทียมภายในประเทศ เพื่อใช้ในการสื่อสารเกษตรอัจฉริยะและการติดตามภัยธรรมชาตินี่เป็นสิ่งที่หลายประเทศในภูมิภาคยังไม่กล้าทำ เพราะต้องใช้ทุนและความรู้ระดับสูง แต่ไทยกลับมุ่งหน้าสร้างระบบนี้ด้วยการผสานความร่วมมือจากทั้งรัสเซียและยุโรป ถือเป็นสัญญาณว่าประเทศไทยกำลังเข้าสู่ยุคของความมั่นคงเชิงรุกที่ไม่รอความช่วยเหลือจากต่างชาติ นานาชาติจึงเริ่มมองไทยในมุมใหม่ จากประเทศที่เคยถูกมองว่าเป็นตัวกลางเล็กๆในอาเซียน วันนี้กลับกลายเป็นประเทศที่กำลังมีอิทธิพลต่อการกำหนดทิศทางของภูมิรัฐศาสตร์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หลายฝ่ายเริ่มเชื่อว่าไทยอาจกลายเป็นศูนย์กลางเชื่อมโลกตะวันออกกับตะวันตก ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า โดยเฉพาะเมื่อโครงสร้างพื้นฐานระดับเมกะโปรเจกต์อย่างแลนด์บริดจ์เริ่มก่อรูปขึ้นจริง ในแผนใหม่นี้ไทยยังให้ความสำคัญกับความมั่นคงทางอาหารและน้ำ ด้วยการใช้เทคโนโลยีชีวภาพและระบบเกษตรแม่นยำ เพื่อรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ขณะเดียวกันก็เปิดโครงการ ธนาคารน้ำใต้ดิน และโซลาร์ฟาร์มชุมชน เพื่อให้พลังงานและทรัพยากรอยู่ในมือของประชาชนมากขึ้น สิ่งนี้ทำให้โมเดลการพัฒนาไทยถูกมองว่าเป็นแบบจำลองเศรษฐกิจสมดุลแห่งอนาคตที่ประเทศกำลังพัฒนาอื่นๆเริ่มหันมาศึกษาอย่างจริงจัง ทั้งหมดนี้คือแผนที่ไม่มีใครกล้าทำ เพราะมันท้าทายทั้งระบบการเมืองเก่าและผลประโยชน์ของชาติมหาอำนาจ แต่ไทยกลับเลือกเส้นทางแห่งความกล้าหาญ มุ่งสร้างอนาคตของตนเองอย่างมั่นคงและเป็นอิสระ ผลลัพธ์ที่ตามมาอาจทำให้ภูมิรัฐศาสตร์โลกต้องถูกเขียนใหม่อีกครั้ง และชื่อของประเทศไทยจะถูกบันทึกไว้ในฐานะประเทศที่กล้าเปลี่ยนโลกด้วยแนวคิดใหม่ที่ไม่เหมือนใคร